สวัสดีจ้า เจอกันอีกที่เนาะค่ะเนาะร้านคามผู้ไทยสกลนครเฮาเด้อมื้อนี้นะคะน้องอุ๋ยพามาเที่ยวป่าเนาะมาเที่ยวป่าเทือกเขาภูพานเด้อค่ะเด้อเฮามาเก็บสมุนไพรเนาะเก็บไปหยังเก็บไปอันก่อหม้อนะคะเนาะการก่อหม้อก็คือว่ามันสิมีสมุนไพรเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็เดี๋ยวน้องอุ๋ยสิแนะนำให้เบิ่งเนาะอันนี้นะคะเป็นต้นสมุนไพรเนาะเป็นใบเบิร์ดแอร์เนาะค่ะเนาะเป็นใบเบิร์ดแอร์นะคะที่เฮาเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในขั้นตอนในเรื่องของการต้มน้ำนะคะเป็นการก่อหม้อเนาะของเฮาน่ะเป็นอันการก่อหม้อสีธรรมชาติเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเฮาก็สิมาเก็บวัตถุดิบต่างๆก่อนเฮาเบิ่งเด้ออันนี้ภาษากลางก็จักเอิ้นแบบใดนะคะเนาะแต่ว่าอันนี้คือถ้าภาษาสาวผู้ไทยก็คือว่าอันบ้านน้องอุ๋ยเนี่ยเขาเอิ้นใบเบิร์ดแอร์ค่ะตรงนี้ใบเบิร์ดแอร์ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะค่ะเนาะที่เฮาเอาใส่ต้มนะคะเป็นวัตถุดิบอีกหนึ่งตัวเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวเฮาสิตัดเฮาเบิ่งเนาะเฮาตัดไปแบบนี้เลยค่ะตัดไปเป็นกิ่งเลย เฮาก็ต้มหมดเลยได้อันบ่ได้ทิ่มได้ นะคะเฮาก็ตัดไปแบบนี้ตัดเอากิ่งมันก็มาตกแต่งเนาะมาตกแต่งต้นไม้นะคะเนาะมาตกแต่งกิ่งนะคะนี่ เนาะอันนี้ก็เป็นตัวต่อมาเนาะอันนี้คือเปอะแดงเนาะค่ะเนาะเป็นวัตถุดิบอีกตัวหนึ่งที่เฮาใช้ในการก่อหม้อเนาะเป็นเปลือกแดงนะคะอันนี้เด้อเป็นเปลือกแดงเฮามาถ่ายทำเพื่อเบิ่งซื่อว่าต้นมันเป็นลักษณะแบบใดนะคะเนาะอันนี้เป็นต้นแดงแต่ว่าต้องเป็นต้นใหญ่และก็หลายปีนะเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะเพราะว่าสมุนไพรแต่ละอย่างเป็นธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นกระสิใหญ่อวบนะคะสูงเนาะอันนี้ก็น่าสิหลายปีเวลาประมาณ 5-6 ปีหรือ10 ปีได้แล้วนะคะเนาะนี่ เปิดเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่เฮาก็บ่ได้ใช้หลายหรอกค่ะเพราะว่าเฮา มีไข่จักจั่นนำ มีไข่จักจั่นนำพี่น้องโอ้ย นี่ไข่จักจั่นนี่ ไข่จักจั่นถ้าภาษากลางกะไข่อะไรนะไข่จักจั่นเนาะก็จักจั่นถ้าภาษาผู้ใดก็ไข่จักจั่นเห็นไหมธรรมชาติอีหลีได้นี่ไข่จักจั่นโอ้ยมดกิน โอ้ยเอาไปมกเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บอีหลี เอาไปมก ให้มันสุกแล้วก็มาบีบเสิร์ฟข้าวเหนียวแซ่บค่ะนี่เนาะ สมัยน้อยๆไปหาตามอันเปิ้ไหมแบบนี้ล่ะระเบ้อม้วนๆค่ะโอ้ย ได้ไข่จักจั่นนะคะ โอ้ยเห็ดเพิงพี่น้องค่ะ นี่นี่นี่เห็ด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  เห็ดเพิงเด้ออันนี้เด้อเห็ดเพิง ดีใจปั่นอันทึกอันลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะเห็นเห็ด ดอกบางใหญ่ นี่ เห็ดเพิ่ง นี่ป้าดอกใหญ่ป่านหน้าน้องอุ๋ยเลยค่ะเห็ดเพิ่งอีหลีเลยพี่น้องเห็ดเพิ่งนี่ เป็นอย่างจังว่ามันกินได้นี่เห็นบ่ห้อยแมงมันกินถ้าแมงกินน่ะแสดงว่าคนก็กินได้เด้อค่ะเด้อนี่อันนี้เฮาก็บ่เอาไปเฮาก็ตัดลง เพราะว่าเพื่อปีหน้ามันขึ้นเนาะ เฮาก็เล่มเนาะเห็ดเพิ่งเอาไปแกงแซ่บไปเด้อเห็ดเพิ่งนี่นี่เห็นบ่แมงกินแสดงว่าคนก็กินได้เนาะค่ะเนาะสมัยน้อยๆโอ้ยไปหาโมนเด้อหาเห็ดนะ พี่น้องเอ๋ย วันนี้พาอันน้องอุ๋ยสาวผู้ไทยเมืองสกลนครเนาะพามาเข้าป่าเนาะมาเก็บสมุนไพรแล้วพาได้เห็ด ดีใจขนาดเลยพี่น้องค่ะ ป่านทึกลอตเตอรี่ก็จังว่าอยู่โอ้ยเข้ามาบ่เห็นเห็ดละโงกบ่เพิ่นว่าพัดมาได้เห็ดเพิงพี่น้อง เห็ดเพิงเด้อค่ะ นี่เห็ดเพิงเนาะ อันนี้ดอกน้อยมันบ่เอาดอกเอาไว้ให้มันขึ้นบ่มีเห็ดเพาะเอาเห็ดเพาะ เห็ดเพาะก็มี โอ้ย มันหาแก่แล้วพี่น้องเอ้ยมันขึ้นแบบนี้ล่ะแล้วเราก็หาคุยหาเขี่ยไปนี้ล่ะเห็ดเพาะเนาะ แต่มันทำเมิดสูงมาแล้วล่ะเห็ดเพาะก็ได้ ได้แต่เห็ดเพิงแต่ดอกอันดอกแก่มันก็เอาไว้นี่แหละค่ะเพื่อมันมีสปอร์มันเนาะมีสปอร์แล้วก็อัน รอบหน้ามันก็จังละขึ้นโอ๊ยแม่ง นี่เฮาก็สิเอ็ดกัดไปนี้พี่น้อง สมัยน้อยๆก็เอ็ดแบบนี้ล่ะไปหาเห็ดเนาะ หาเห็ด เฮาก็เอาเสื้อเห็ด นี่ เห็ดเพิง ดอกใหญ่แท้ได้เห็ดหน้าแดงพร้อมอันนี้เห็ดหน้าแดงเห็ดดิน นี่คือ นี่กัดหน้ากัดโอ๊ยมีเถอะ